บ้านไม่มีธรณีประตูเลยส่งผลยังไงครับ ไปใส่นะครับ หน้าหลังนะครับ อาคารพาณิชย์ด้านหลังต่อเติมทำครัวชั้นบนลอยเป็นห้องนอนได้ไหมไม่ได้ครับ ถ้าข้างล่างเป็นห้องครัวข้างบนเป็นห้องนอนไม่ได้นะครับ มีห้องครัวอยู่หลังบ้านเล็กๆแล้วทำหลังคาหลังบ้านเต็มคุมหลังคาห้องครัวได้ไหมได้ครับไม่เป็นไร ประตูหน้าบ้านปิดทั้งวันจะขัดลาภไหมเขาเรียกว่าขัดโชคลาภเลยล่ะครับประตูหน้าบ้านต้องเปิดทำไมอาจารย์ถึงให้เปิดเพราะทุกอย่างจะมีลมมาตามตัวคุณที่เวลาคุณเปิดคุณปิดนะครับถ้าบ้านทาวน์เฮาส์ทั่วไปหรือบ้านจัดสรรทั่วไปที่จะมีประตูโรงรถให้ปิดประตูโรงรถให้เปิดประตูหน้าใช้ประตูหน้าอย่างเดียวไม่อย่างนั้นเขาจะทำประตูหน้าไว้ทำไมเพราะว่าประตูหน้าจะใหญ่กว่าประตูโรงรถประตูโรงรถเนี่ยมันจะเป็นประตูเล็กซึ่งมีบานเดียวแต่ประตูหน้าส่วนมากจะเป็นบานใหญ่กว่าหรืออาจจะเป็นสองบานก็ได้เลยแนะนำให้เข้าประตูหน้าจะดีกว่านะครับโชคลาภจะเข้ามาเยอะกว่าโชคลาภของผมคือการทำธุรกิจที่มีต้องมีทำธุรกิจทุกๆวันไม่ใช่โชคลาภที่คือการซื้อหวยหรือเล่นเสี่ยงโชคนะครับนั่นคือการทำธุรกิจทุกๆวันนะครับ ย้ายห้องน้ำไปอยู่ ห้องครัวแล้วพื้นในห้องน้ำเก่าทำห้องนอนได้หรือเปล่ามันเคยเป็นห้องน้ำครัวไม่ดีไม่เกี่ยวครับทำได้ครับห้องไหนที่ถูก ถ้าอย่างนั้นคุณซื้อบ้านมือสองมาคุณจะรู้ไหมว่าห้องนี้เมื่อก่อนเคยเป็นห้องน้ำ ถูกไหมครับห้องไหนก็ได้ที่คุณเคยใช้อยู่แล้วนะคุณไปปรับเปลี่ยนเป็นแก้ไขเป็นห้องอะไรก็ได้นะครับ ต่อครับ ทางไปห้องน้ำชั้นล่างทำบันไดสองขั้นขั้นละสิบเซนจะแก้ยังไงครับเถิมพื้นขึ้นมาครับทำพื้นขึ้นมาให้เท่ากันให้ได้นะครับ บ้านมีห้องน้ำสองห้องได้ไหมได้ครับถ้าถูกต้องหรือว่าถ้าถูกห้องหนึ่งก็ยังให้ได้เพราะว่าโอ่งมีสองใบแตกไปใบหนึ่งอีกใบหนึ่งยังเก็บน้ำได้ก็ถือว่ายังใช้ให้ได้นะครับ ประตูหน้าบ้านหลังบ้านอยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมได้ครับทำพื้นครัวให้เสมอเนินซิงค์เลยได้ไหมก็ได้ครับทำพื้นห้องน้ำต่ำแล้วแต่ถ้าโถจำเป็นต้องยกฐานสูงขึ้นมาเพราะติดคานเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรครับถ้าพื้นห้องน้ำต่ำลงไปแล้วนะครับ อาจารย์ปรึกษาครับที่นอนเป็น สองท่อนตรงนี้ใช้ได้ไหมครับ ที่นอนเป็นสองท่อน ไม่เป็นไรนี่ไม่ผิดนี่ผิดอะไรอะ ไม่ผิดนะครับที่นอนเป็นสองท่อนได้นะครับ เตาตรงข้ามกับซิงค์ล้างจานเปลี่ยนที่ไม่ได้ครับแก้ไขยังไงอะไรคือเปลี่ยนที่ไม่ได้ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนได้ถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้มันจะเกิดการ spark ไฟกับน้ำ spark กันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจะเสียบ่อยหลอดไฟจะเสียบ่อยส่วนมากจะเป็นพวกหลอดไฟเพดานนะครับจะเสียบ่อยและคุณก็จะเกิดปัญหาร่วมช่องท้องนะครับ พัดลมเพดานแต่ไม่มีไฟตรงปลายเตียงได้ไหมถ้าปลายเตียงไม่เป็นไรครับ ประตูตรงกันเป็นบ้านชั้นเดียวควรทำยังไงครับหาตู้มาขวางนะครับ ห้องด้านหลังวางเตียงติดผนังมีเสาเล็กๆอยู่ แถวแถวหัวเตียงเป็นอะไรไหมถ้าเสาเล็กๆอยู่หัวเตียงคุณเอาเตียงเข้าไปชิดได้ก็ถือว่าหายไปแล้วไม่เป็นไรนะ ไฟส่องมาที่นอนช่วงหัวครับนอนกลางมุ้งแก้ได้ไหมแก้ได้ครับ เพราะว่าทำไมถึงบอกนอนกลางมุ้งแก้ได้ทุกอย่างเคยพูดไปแล้วในไลฟ์สดอาทิตย์ที่แล้วพอคุณกางมุ้งคุณก็จะไม่เห็นไฟนะครับพอคุณกางมุ้งคุณก็จะไม่เห็นทีวีอยู่ปลายเท้าพอคุณกางมุ้งคุณก็จะไม่เห็นประตูที่อยู่ซ้ายหรือขวาของตัวคุณเองแสดงว่ามุ้งตัวนี้แก้ให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะครับแก้ประตูห้องน้ำแล้วให้ช่างทำเก้าเซนแต่ช่างทำเป็นสอง step เล็กๆต่ำลงไปเป็นอะไรไหมรวมกันแล้วเก้าเซนได้ครับขอให้ต่ำลงไปค่อยๆต่ำลงไปที่ไม่ใช่ต่ำลงไปลึกลงไปก็ไม่ดีทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้อยู่ในความสมดุลต้องมี สิ่งหนึ่งที่บอกว่าไม่ ยืดไปหรือไม่ก็หย่อนไปทุกอย่างต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ที่พอดีนะครับ พื้นในบ้านเป็นพื้นระเบียงหน้าบ้านคนเท่ากันไหมเท่ากันก็ได้แต่ต้องมีธรณีขวางไว้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ประตูเข้าครัวข้างบ้านบานเลื่อนไม่มีรางได้ไหม ประตูเข้าบ้านข้าง บ้านบานเลื่อนมันผิดตั้งแต่ประตูข้างบ้านแล้วครับ ประตูข้างไม่ให้มีครับให้มีแค่ประตูหน้ากับประตูหลังนะครับหันหน้าออกหน้าบ้าน ออกคลอง หันหน้าออก หันหน้าบ้านออกคลองได้ไหมคะทิศตะวันออกเฉียงใต้ ข้างบ้านเป็นถนนทำร้านขายของได้ครับตะวันออกเฉียงใต้ยังดีครับถ้าหน้าบ้านเป็นน้ำแต่ถ้ามันตะวันตกเฉียงใต้อันนี้ไม่ดีครับถ้าถ้าถ้าข้างหน้าเป็นน้ำนะโดยตัวชิดแล้วอ่ะคือดีที่สุดตะวันตกเฉียงใต้แต่ถ้าหน้าบ้านเป็นบ่อน้ำใหญ่หรือเป็นแม่น้ำหรือสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยไม่ดีเพราะว่าตะวันตกพอพระอาทิตย์ตกมาจะสะท้อนน้ำแล้วเข้าตาคุณจะไปต้อหินหรือต้อกระจกได้นะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ